สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นงานปิดเกล็ดเต็มนะคะ เป็นงานแยกชิ้นมาทางบ่าหน้า แม่แบบนะคะ EP ที่ 254 ไซส์ L อก 38 นิ้วนะคะ อกจริงที่ใส่ไซส์นี้วัดพอดีนะคะ ประมาณ 34 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นต่อเอวนะคะ จะต่อต่ำนิดนึง เพราะด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีผ้าที่ตีเกล็ดนะคะ ประมาณ 1 นิ้ว 5 เส้นเนี่ยพาดลงมานะคะ เราก็จะต่อต่ำลงไปนิดนึง จากเส้นเอววัดลงมา 2 เซน ด้านข้างวัดลงเซนครึ่ง ปิดเกล็ดค่ะ ตรงนี้ปิดปลายไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกประมาณครึ่งวง ตัดมาเลยค่ะ ชิ้นหลัง เหมือนกันนะคะ วัดลง 2 เซน ด้านข้างเซนครึ่ง ปิดเกล็ดตายค่ะ แยกชายนะคะ อันนี้ด้านข้าง ชายจะเป็น 2 ชั้น ด้านหน้าเขาจะมีป้ายเข้ามาถึงเกล็ดนะคะ จะป้ายมาถึงเกล็ด เติมกระดาษนิดนึงค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้กลางหน้า พับเส้นกลางนะคะ จะป้ายมาเกล็ดนะคะถึงเกล็ด ความยาวเสื้อ เพราะว่าเป็น2ชั้นนะคะใช้หมดเลยนะคะ2ชั้น7นิ้ว อีกชั้นหนึ่งก็นิ้วครึ่ง5นิ้วครึ่งกับ7นิ้วนะคะ นิ้วครึ่งนะคะชั้นบน ตรงนี้นะคะที่กิ้งมา ก็จะเกยมาประมาณนี้ อุ้ยโทษค่ะ มาประมาณ ขึ้นมาจากตรงเส้นกลางหน้านิดหนึ่ง1นิ้ว จุดนี้เท่ากันนะคะ ด้านหลัง7นิ้วนะคะแล้วก็นิ้วครึ่ง7นิ้วแล้วก็นิ้วครึ่ง7นิ้วนิ้วครึ่ง ตรงนี้เส้นในเป็นเส้นซิปนะคะ อันนี้ด้านข้าง แล้วก็แยกเลยค่ะ แยกประมาณครึ่งวง ช่วงด้านหน้านี่น้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะซ้อนกัน ตรงนี้ก็จะเยอะนิดนึง 3ช่องค่ะ ตรงด้านหน้าประมาณนิ้วครึ่ง เยอะหน่อยนะคะ 2 นิ้วครึ่ง ถ้าไม่ชอบเยอะก็ลดได้นะคะ อันนี้จะประมาณแบบ 2 นิ้วครึ่ง ด้านข้าง 2 นิ้วครึ่ง ไม่มีตะเข็บข้างนะคะ นี่ก็ตัดมาเลยค่ะ 3 ช่อง ประมาณครึ่งวงนะคะ 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้วครึ่ง ตรงด้านซิป ประมาณนิ้วครึ่ง ถ้าชอบน้อยกว่านี้ได้นะคะ อันนี้จะประมาณ ครึ่งวง ก็แต่งค่ะ แล้วก็ชั้นนี้นะคะ อีกหนึ่งชั้น เขาจะหักแบบนี้เลยนะคะ เพราะเราไม่ได้แบบเราใช้ชิ้นแยกนะคะ เขาก็จะมีหักๆอย่างเงี้ย ถ้าใช้เป็นวัดเป็นแบบครึ่งวงอย่างนั้นเขาจะไม่มีนะคะ เขาก็จะโค้งไปเลย นี้เวลาวางผ้า ซิปหลังนะคะ เวลาวางผ้าช่วงนี้เราก่อนที่จะเนากับตัวเราจะขีบนิดนึงนะคะ ให้เขาเบ็ด เวลาขีบวางเนาเนี่ยลอนเขาก็จะขึ้นมานะคะ ตรงมุม เราจะขีบเข้าไป ลอนเขาก็จะกระดกขึ้นมานะคะ ทีนี้ดูในส่วนของ คอเป็นหยดน้ำนะคะ ทบหน้า เป็นงานแยกชิ้น จากอกสูงนะคะ บ่าหน้าขึ้นมาประมาณ 2 เซน ตรงมุมแล้วก็โค้งนิดหนึ่ง ไม่ให้เขาแหลม ขีดอกสูงไว้ค่ะ ปิดเลยนะคะ ปิดวงแขนมาเลยค่ะ ปิดปลายนะคะ เราก็จะมาแยกชิ้น เป็นแขนรูดหัวแขน 1 เซน เซนครึ่ง 2 เซนได้เลยนะคะ ช่างใช้เซนครึ่ง มาที่บ่าหน้าค่ะ ยกหัวแขนนะคะ ต้องถ้ามีรูดต้องยกทุกครั้งนะคะแขนเขาจะได้ตั้ง คอหยดน้ำความลึก9 เซนประมาณบ่าหน้า วัดขึ้น3 เซน ข้างคอ3 เซนนะคะ ขนานมากับเส้นไหล่นะคะ จากมุมขึ้นมา2 เซน มุมตรงนี้นะคะ2 เซน ปิดคอมาที่1 เซนนะคะปิดคอ ในขณะที่ดูคลิปวิดีโอนะคะถ้าเร็วไป จิ้มลงตรงกลางจอได้เลยนะคะเขาจะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมา กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะเขาจะมีลดระดับความเร็วลง3ระดับนะคะ จะช้าลงนะคะ ได้ในจุดนี้แล้วก็มนเลยค่ะ จากจุดนี้วัดเข้าประมาณ3 เซน เส้น3 เซนนะคะจากมุม2 เซน กดคอนะคะครึ่งเซน เป็นงานทบด้านหน้านะคะทบด้านหน้า ชิ้นหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ บ่าหลังกับบ่าหน้าถ้าเป็นแขนรูดนะคะเขาจะกินนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะเขาจะไม่ตึง โค้งคอหลัง จากปุ่มคอลงประมาณ2 เซนนะคะ2 เซน คอไม่ฟ้างไม่ต้องปิดนะคะ หัวซิปวัดเข้าครึ่งเซน ตีมาที่เส้นอกค่ะ เส้นในนะคะเป็นเส้นซิป วัดเข้าเพื่อที่หัวซิปเขาจะได้ไม่กระดกขึ้นมานะคะ อันนี้คือเส้นในคือเส้นซิป เกล็ด จะเป็น เย็บธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นแยกชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าอัดกาวก็แยกชิ้นไปเลยค่ะ สาบคอ ตัดประมาณนี้นะคะ ประมาณ2นิ้วถึง2นิ้วครึ่งสาบคอ อันนี้ก็แยกชิ้นออกไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัวนี้จะมีชิ้น ด้านหน้า เป็นชิ้นที่ตีเกล็ดนะคะแล้วก็มาพาดลงไป ตอนนี้เราไม่ต้องก๊อปเต็มก็ได้ค่ะ ตีเกล็ดยาวๆมา1ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เข้า เส้นที่คัดนะคะต่อ อันนี้ทบหน้าเขาก็จะเต็มผืน มานะคะทบหน้า ด้าน ชิ้นฝั่งใหญ่จะอยู่ด้านขวา เขาเป็นเกล็ด1นิ้ว5เกล็ดนะคะก็วัดขึ้นมา5นิ้ว เขาก็จะพาดไปทางด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายก็อยู่ประมาณ2-3นิ้วเนี่ยแหละค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะก็พาดลงไปเนี่ย กิ้งลงไปนะคะก็จะเป็นแผ่น อันนี้หมายถึงว่าทบเต็มมาแล้วนะคะแล้วก็คัด เป็นแผ่นตีเกล็ดนะคะ1นิ้ว5เกล็ด เกล็ดเขาจะ หงายขึ้นนะคะเกล็ดเขาจะขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นลงไป ตรงนี้ก็จะ5นิ้วอยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็จะเฉียงลงไป เขาก็จะเป็นเฉียงแนวเฉียงลงไปนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต่อ ชิ้นย้วย ชิ้นย้วยเขาก็จะมาต่อไปนะคะต่อ อันนี้เขาก็จะเฉียงอันนี้ก็จะต่อไป ประมาณนี้นะคะ ก็คือต่อชิ้นนี้เสร็จแล้วก็เอาชิ้นนี้พาดเสร็จแล้วก็ค่อยมาต่อชิ้นนี้นะคะ ดูในส่วนของแขนเป็นแขนรูดยกหัวแขน แนวแขน3ส่วนนะคะ พับเส้นกลางมาเลยค่ะ3ส่วน4ส่วนตามต้องการได้เลยนะคะ3ส่วนก็จะประมาณ38 ตีมาเลยค่ะ อันนี้ไซส์ L ประมาณ12 นิ้ว 6 นิ้วนะคะ ใช้ไม้โค้งค่ะ เขาจะหายไปนิดนึงนะคะ ถ้าใช้ไม้ตรงจะกินนิดนึง ต้องใช้ไม้โค้งนะคะ เขาถึงจะสวย เส้นก็จะหวานหวานขึ้นมาหน่อยค่ะ ถ้าไม่ชอบกว้างนะคะ วัดรอบพอดีบวก5 เซนค่ะ ช่วงรอบปลายแขนวัดแบบพอดี ใช้นิ้วจับใส่วัดได้นะคะ แล้วก็บวก5 เซน ตอนนี้จะมียกนิดนึงนะคะ เราจะยกแบบปกติ วัดลงมาประมาณ2 เซน ประมาณ7 เซน ตรงนี้เท่ากันนะคะ ตรงนี้7 เซน แบ่งครึ่ง3 เซนครึ่ง ตรงนี้ยกประมาณ3 เซนครึ่ง ยกแบบทั่วไปนะคะ ทั่วไป3 เซน ใช้ตรงกรอบตรงนี้นะคะ ถ้าเวลาสร้างเนี่ยเขาจะมีกรอบ กรอบก็ไซส์ L ประมาณ9 เซน 9 เซนนะคะ จากจุดเนี้ยเราก็จะใช้จุดนี้นะคะ เวลาเพื่อนๆสร้างแขนหลักเซนนะคะ เขาจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ใช้ในจุดเนี้ยขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้แบบยกหัวแขนนะคะ ถ้าไม่ชอบยกมาก ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ เซนครึ่ง อันนี้3 เซนครึ่งหนึ่งก็เซนครึ่ง อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้ายกมากเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมานิดนึง ถ้าไม่ชอบตั้งมากก็ลดลงนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็รูดเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ